สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวนนท์ชวนกินเหมือนเดิมครับวันนี้ก็บ่าวนนท์มาชวนกิน อ่าผัดมาม่าขี้เมาครับท่านผู้ชมแบบสไตล์บ่าวนนท์ครับ นี่ครับท่านผู้ชม มามาครับ ผัดมาม่าขี้เมาแซ่บๆแบบสไตล์บ่าวนนท์ครับท่านผู้ชมนี่ครับ อ่าวันนี้ก็ อ่าแถวกรุงเทพก็ฝนตกครับก็ไม่ได้ ออกไปทำออกไปหากับหุกกับข้าวมาทำกินครับก็เลย มาผัดมาม่าแทนครับผมมามาครับท่านผู้ชม ก็ก่อนจะลงมือ กินก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนนท์ครับผม มามาครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้แซ่บๆเลยครับนี่ นี่ครับ ผัดมาม่าขี้เมา มี อ่ามีทั้งแหนม มีทั้งแหนมสดนะครับนี่แหนม มีทั้งแหนมมีทั้งไส้กรอกครับ มามาครับท่านผู้ชมก็ผักกับก็หลายอย่างอยู่ครับมามาครับ ต้องรีบต้องรีบกินแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยฝนจะเทลงมาอีกทีนึง <laughs> ท่านผู้ชมมามาครับ อือ
อือ
มามาครับท่านผู้ชม บ่าวนนท์ลืม เอามะนาวบีบใส่ด้วยครับ ครับแซ่บๆเลยครับท่านผู้ชม อืม อืม แซ่บมากเลยครับ <laughs> มามาครับ โอ้ย โอ้แซ่บๆเลยครับท่านผู้ชม มาเลยครับ อืม บรรยากาศ ฝนตกก็ยังอบอ้าวอยู่ครับร้อนมากครับท่านผู้ชมมามาครับ กินกับผักกาดแก้วด้วยครับ อืม แซ่บมากเลยครับ มียอดกระถินด้วยครับท่านผู้ชม บ่าวนนท์ลองซื้ออ่ายอดยอดกอกมามากินดูครับมากับอ่านี่ดูครับ มันจะไปทางเดียวกันไหมครับท่านผู้ชม <laughs> มามาครับ อืม อืม แซ่บๆเลยครับ อืม แซ่บถึงใจเลยครับท่านผู้ชม <coughs> สุดยอดมากครับบ่าวนนท์อยากแต่ทำ กินมานานนะครับแต่ก็ ยังไม่ได้ทำกินก็เลยวันนี้ ฝนตก จังหวะเป๊ะเลยครับผมฝนตกก็เลยไม่ได้ออกไป ซื้ออ่าข้าวผงกับข้าวมาทำกินก็เลยลองมา อ่าผัดมาม่าขี้เมาดูครับแซ่บๆเลยครับท่านผู้ชม กินกับยอดกระถินด้วยครับท่านผู้ชม อืม โอ้เจ๊นะครับ อืม ครับ แซ่บมากเลยครับท่านผู้ชม ฝนก็จะมาแล้วครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ ก็จบลงเพียงเพียงเท่านี้ก่อนครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วกดติดตามให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนนท์ครับผม ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ